กลับมาช่วงนี้กับ Money Wise ค่ะ เราไปตรวจสอบภาพการลงทุนครึ่งเช้ากันนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ก็ลุ้นให้ถึง 1,400 จุดค่ะ แต่ปรากฏว่าปิดตลาดในครึ่งเที่ยงนะคะ ย่อตัวลงมาแทนก็ไปอยู่ที่ประมาณ 1,390 จุด หุ้นไทยมีแนวต้านสำคัญนะคะ เป็นแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาด้วย เลขกลมๆคือ 1,400 จุดค่ะ แข็งแกร่งสุดๆนะคะ เพราะทดสอบมาแล้ว 2 รอบในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้อีกแหละค่ะที่พยายามจะขึ้นไปให้ถึงนะคะ ไปทำไฮที่ 1,398 จุด แต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้ แถมมีแรงเทขายมาอีกตั้งแต่ครึ่งเช้าค่ะ วันนี้เราได้เห็นสื่อสารช่วยพยุงตลาดขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมา 4 วันติดเป็นกลุ่มพลังงาน perform ได้ร้อนแรงสุดๆ วันนี้จึงมีแรงเทขายกลุ่มพลังงานออกมา กลับกลายเป็นสื่อสาร Advanced True ดีแทค ที่พยายามช่วยกันดันดัชนี เพราะว่ามีข่าวเก็งกำไรเรื่องของการเลื่อนประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ให้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น 1,400 จุดยังเป็นด่านหินแหละค่ะที่ยังผ่านไปไม่ได้นะคะ มีคำแนะนำจากโนมุระพัฒนสินค่ะ เขามองไว้เมื่อเช้าว่าถ้าเกิดทะลุ 1,400 จุดไปได้เนี่ยก็อาจจะวิ่งไปได้ต่อเลย เพราะว่าแนวต้านถัดไปคือ 1,425 จุด อันนั้นเป็นเป้าหมายในการทำกำไร แต่ว่าก็ห้อยท้ายไว้ละค่ะว่า เชื่อว่าน่าจะมีแรงเทขายระยะสั้นนะคะ จากช่วงที่ไปชน 1,400 จุดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของวันนี้แต่ว่ามีปี 2559 ปีหน้าบล.ไทยพาณิชย์มองหุ้นไทยน่าจะไปถึง 1,800 จุด ก็คือขึ้นจากนี้ไปอีก 400 จุดคุณผู้ชมค่ะ เพราะเขามองว่าเดี๋ยวปีหน้านะคะเม็ดเงินน่าจะไหลกลับเข้ามาแล้ว ตอนนี้ต่างชาติถือหุ้นไทยในมูลค่าการลงทุนเนี่ยนะคะ ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปี เทขายมา 3 ปีติดต่อกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะเห็นการซื้อสุทธิกลับเข้ามานะคะกลุ่มที่น่าสนใจก็ยังอิงกับการเติบโตทางเศรษฐกิจก็คือพวกหุ้นรับเหมาค้าปลีกธนาคารแล้วก็พลังงานค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจลงทุนยาวๆ มองแนวโน้มหุ้นไทยน่าจะเติบโตในอนาคตนะคะ ก็ช่วงนี้ช่วงที่หุ้นปรับตัวลดลงมาก็เป็นคำแนะนำในการซื้อหุ้นที่พื้นฐานดีค่ะ เห็นได้ชัดอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าหุ้นไทยช่วงนี้แรลลี่ขึ้นมาเยอะก็ไปดูจากค่าเงินบาทก็ได้ค่ะ ค่าเงินบาทนับตั้งแต่ตุลาคมนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมา 7-8 วันนี้ เงินบาทไทยแข็งค่า 1.5% แล้วนะคะ หรือว่าปรับตัวต่ำกว่า 36 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะ จากหุ้นนะคะไปสำรวจ commodities กันหน่อยนะคะ ทั้งน้ำมันและทองคำปรับตัวมาเป็นขาขึ้นในช่วงนี้ แต่ดูเหมือนว่าเป็นขาขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ดูจากวงสีเขียวๆตรงปลายนี่แหละค่ะ หักหัวขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้แหละค่ะ จากที่ราคาทองคำเคยขึ้นไปสูงมากๆ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าช่วงต้นปี บริเวณนี้คือบริเวณที่ตลาดโลกกำลังตื่นตระหนกตกใจกับราคาน้ำมันที่ปรับตัว ลงมาเกิน 50% นะคะทำให้ตลาดทุนผันผวนหุ้นพลังงานถูกเทขายทองคำก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ปรากฏว่าถือแล้วดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะเพราะว่าผลตอบแทนติดลบนะคะก็เลยมีแรงเทขายลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งทองคำตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำสั้นๆนะคะสำหรับใครที่เทรดทองคำในประเทศนะคะจะเห็นว่าวันนี้ราคาทองคำก็ยังอยู่บริเวณ 19,500 บาทต่อบาททองคำสำหรับทองคำแท่งส่วนทองรูปพรรณอยู่ที่ 19,900 บาทต่อบาททองคำค่ะคำแนะนำของโบรกเกอร์นะคะใครที่สนใจเทรดทองคำตอนนี้ติดแนวต้าน บริเวณแนวโน้มขาลงนะคะถ้าเกิดว่าทะลุ 1,153 เหรียญต่อทริออนซ์ไปได้ถึงจะปลอดภัยถึงจะเห็นเป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นแต่ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะมีโอกาสทำกำไรได้เหมือนกันค่ะในตลาดฟิวเจอร์สก็คือการ trading short หรือว่าเปิดสถานะขาลงนะคะหรือว่าเปิดสถานะขายก่อนเพราะตอนนี้ติดแนวต้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปสำรวจอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะหุ้นน้องใหม่ปรบมือยินดีต้อนรับนะคะที่เข้ามาวันนี้คือไทยฟู้ดกรุ๊ปเพียงแต่ว่า perform ไม่ค่อยดีเลยค่ะ IPO อยู่ที่1.95 บาทแต่เปิดตลาดมาปุ๊บต่ำจองทันทีคุณผู้ชมค่ะหรือว่าลงไป 10% เลยนะคะเปิดตลาดมาอยู่ที่1.75 บาท ขณะนี้ก็ย่อๆติดลบน้อยลงแล้วนะคะอยู่ที่1.90 บาทหรือว่าลดลง 2.5% ธุรกิจนี้ brief กันสั้นๆนะคะไทยฟู้ดกรุ๊ปก็คือเป็นผู้ผลิตอาหารครบวงจรเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการผลิตไก่และสุกรค่ะเม็ดเงินที่ระดมทุนครั้งนี้จะนำไปขยายธุรกิจไก่ธุรกิจสุกรธุรกิจอาหารสัตว์นะคะแล้วก็มีหนี้คงค้างอยู่ด้วยต้องไปชำระ มองว่าที่นักลงทุนเทขายมาตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดอาจจะเป็นเพราะว่าผลประกอบการในช่วงไตรมาส 2 ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเข้าตลาดมาปุ๊บก็ขาดทุนเลยนะคะขาดทุนสุทธิ448 ล้านบาททำให้ครึ่งปีแรกขาดทุนไปทั้งหมดเกือบ 1,000 ล้านบาทหรือว่า928 ล้านบาทค่ะ IPO เมื่อวานนี้เข้ามา Origin นะคะก็เปิดเป็นบวกแต่ว่าสุดท้ายปิดตลาดก็ต่ำจองวันนี้ก็ดูเหมือนจะต่ำจองเดี๋ยววันจันทร์มี IPO อีกหนึ่งตัวนะคะช่วงนี้แม้ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นแต่ดูแล้วนักลงทุนหันไปซื้อหุ้นที่พื้นฐานดีปันผลแกร่งมากกว่าเพราะช่วงนี้ตลาดยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะเฟดก็ยังจ่อที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ค่ะ